สวัสดีค่ะ วันนี้มีล้อออฟโรดนะคะ สวยๆนะคะ ขอบ สิบแปด มาให้ดูอีกหนึ่งชุดนะคะ ชุดนี้เป็นล้อใหม่แกะกล่องนะคะ SUV ก้านยกขอบ สิบแปด สีดำนะคะ กว้าง เก้า ออฟ ศูนย์ นะคะ ชุดนี้ มาพร้อมยาง บี เอฟ ยู เอส เอ นะคะ ผ้าใบหนา สิบ ชั้น สองหกห้า หกห้า สิบแปด นะคะ เป็นปี สิบแปด ค่ะ เป็นล้อใหม่แกะกล่องนะคะ สภาพสวยไร้ริ้วรอยนะคะ มาพร้อมยาง บี เอฟ นะคะ ยางชุดนี้สวยมากๆนะคะ ดอกยางติดตุ่ม ดอกยางติดหนวดสวยทุกเส้นนะคะ ไม่มีปะไม่มีกินข้าง สวยเหมือนใหม่เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ ยางสวยเหมือนใหม่เลยค่ะ หนวดติดหนามากๆเลยนะคะ สวยทั้งสี่เส้นเลยค่ะ ไม่มีกินข้าง ไม่มีเบียด ไม่มีปะ น้องๆยางใหม่เลยนะคะ บี เอฟ ยู เอส เอ ผ้าใบหนา สิบ ชั้นขอบ สิบแปด นะคะ สองหกห้า หกห้า สิบแปด นะคะ เป็นยางปี สิบแปด ค่ะ อืม ล้อเป็นล้อใหม่แกะกล่องนะคะ สวยมากๆเลยชุดนี้ ใครกำลังมองหาออฟโรดขอบ สิบแปด นะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้นะคะ หรือเข้าไปดูในเพจร้านได้นะคะ นี่ สวยมากๆ ไม่มีที่ติเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ออฟโรดสายลุยขอบ สิบแปด นะคะ โอ้ย โอ้ย ระวังระวังระวังตกลูก ระวังน้องตกลูก
เนี่ยทั้งเล่นน้องแรงนะ
อืม สวยมากๆเลยชุดนี้นะคะ
มันจะเปลี่ยนมันจะเก็บ
ชุดนี้สวยมากๆเลยนะคะ ออฟโรดขอบ สิบแปด นะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ
ขายชุดละกำไรชุดละห้าร้อยขายแตก มาขายแพงเลย ขายกำไรชุดละห้าร้อยขาย
ชุดนี้สวยมากๆเลยนะคะ ออฟโรดสายลุยขอบ สิบแปด นะคะ นี่ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยค่ะ ชุดนี้นะคะ ราคา สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ เป็นล้อใหม่แกะกล่องนะคะ ฝาครอบดุมเป็นฝาใหม่นะคะ นี่ ล้อ ล้อใหม่นะคะ ชุดนี้นะคะ แต่ยางเป็นยาง บี เอฟ ยู เอส เอ ผ้าใบหนา สิบ ชั้น ยางมือสองสภาพสวยติดหนวดทุกเส้นสวยมากๆนะคะ ไม่มีบ้าง ไม่มีคลื่น ไม่มีปะ สวยมากๆเลยค่ะ สามารถนำล้อเก่ามาแลกเทิร์นที่ร้านได้เลยนะคะ มีบริการจัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ ขอบสิบแปดเพิ่งจะเข้ามานะคะ ชุดนี้นะคะ สวยมากๆเลย แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ ค่ะ ยางใหม่นะคะ มีให้เลือกหลายเบอร์นะคะ ยางใหม่ค้างปี Bridgestone นะคะ สองห้าห้า เจ็ดสิบ สิบห้านะคะ ยางใหม่ค้างปีนะคะ เส้นละ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้นะคะ ใส่ถ่วงฟรีนะคะ นี่ขอบสิบห้านะคะ Bridgestone นะคะ สองห้าห้า เจ็ดสิบ สิบห้านะคะ มาใหม่เพิ่มอีกสามชุดนะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยค่ะ ขอบสิบห้า สิบหกนะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ ยางใหม่ค้างปีตอนนี้มีลงมา ให้เลือก หลายเบอร์นะคะ อืม สอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เอาเอาลูกจากกูไหมเอาลูกจากกู